สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูจะมา แนะนำนะคะสอนวิธีการวาดใบหน้าของนางแบบชื่อมิแรนด้า เคอร์นะคะ รู้จักกันหรือเปล่าคะครูก็จะมาวาดรูปนี้ให้ชมกันนะคะ เป็นภาพขาวดำนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมา ใช้ดินสอนะคะ วันนี้ใช้ดินสอ 6B นะคะ สำหรับวาดนะคะครูปูก็ใช้กระดาษ A4 ธรรมดานี่แหละค่ะ วิธีวาดนะคะเราก็ ร่างภาพนะคะ รูปดวงตาทุก โฟกัสที่ดวงตาทุกครั้งนะคะ จับ ช่วง ขอบตานะคะ ขอบตา ครูก็จะพูดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราก็ วาดซ้ำๆเหมือนเดิมนะคะ การทำซ้ำทำให้เราเกิดทักษะความชำนาญนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนลองฝึกดูนะคะ วันนี้ใช้ 6B นะคะ เข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ จากที่ปกติครูจะใช้ 4B ใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะใช้ดินสอแรเงา 6B เป็นอุปกรณ์ในการวาดนะคะ เราก็จะมา ลองฝึกวาดกันนะคะ โฟกัสกันที่ดวงตา จากนั้นก็เน้นนะคะ เน้นขอบตา ให้เข้ม ลงแสงเงา ให้ชัดเจนนะคะ ขาวเทาดำ จากนั้นเราก็ร่าง ช่วง ชั้นตานะคะ เราร่าง ช่วงชั้นตา เน้นนะคะ เน้นเส้นให้คม ชัดขึ้น จากนั้นเราก็เกลี่ยด้วย paper stump นะคะ เกลี่ยด้วย paper stump และเกลี่ย ข้างในดวงตาด้วยนะคะ เน้นให้เข้มเลยนะคะ ลูกตานะคะ จากนั้นเราก็ ค่อยๆแลเงานะคะ แลเงาช่วงชั้นตาขึ้นมา ลงโครงคิ้วก่อนนะคะ ลงโครงคิ้ว ใส่เส้นขนคิ้ว เน้นช่วง หางตานะคะ ให้เข้มข้น ให้เข้มขึ้นนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ย ลากขอบตานะคะ ขอบตาล่าง เว้นไว้ตรงนี้ก็จะเป็นเงานะคะ ลงมา ช่วงหัวตานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบตาล่างนะคะ เขียนขอบตาล่างด้วยดินสอเขียนขอบตาให้เข้มนะคะ กดเลยนะคะ กดให้เข้ม จากนั้นก็แรงเงานะคะ แรงเงาช่วง เบ้าตาล่าง เราก็จะได้ ดวงตาข้างหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ ลากมา ครูก็จะเน้นนะคะ เน้นให้เข้มเลยนะคะ กระดาษเรียบลื่นดีนะคะ ก็เลย วาดได้ง่ายนะคะ ใช้กระดาษ A4 ธรรมดานี่นะคะ ลองวาด ดูก็จะ เนื้อกระดาษจะเรียบลื่นดีนะคะ จากนั้นก็ใช้ เกลี่ยนะคะ paper stump เกลี่ยเงาสันจมูกนะคะ ครูปูวาดซ้ำๆให้ดูบ่อยๆนะคะ ทุกคนจะได้ สามารถวาดกันได้นะคะ จากนั้นแล้วก็ ดวงตาของเธอ หัวตานะคะ กะระยะหัวตา ล่างเบาๆนะคะ ตาอีกข้างหนึ่ง ดูลักษณะรูปตานะคะ แล้วก็ใส่ ลูกตาดำนะคะ ลงไป เว้นแววตาไว้สีขาว ระบายสีดำข้างใต้นะคะ ให้เข้มเลย เพื่อผลักน้ำหนักให้ชัดเจนขึ้นมา วันนี้มาวาดแบบ <coughs> ง่ายๆสบายๆนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกัน โดยไม่ต้องตีสเกลนะคะ เราก็สามารถฝึก ให้เกิดความชำนาญได้นะคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะคะ โดยการกะระยะห่าง แต่ละจุดนะคะ ทุกครั้งนะคะ ครูก็จะพูด ซ้ำย้ำบ่อยเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะเน้น นะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงเงาจะเข้มมากเลยนะคะ ช่วงใต้คิ้วตา นะคะ จากนั้นเราก็เน้น ใส่ขนคิ้วนะคะ ใส่ขนคิ้ว โครงคิ้ว ตรงนี้โหนกคิ้วนะคะ ก็จะเว้น น้ำหนักขาวไว้นะคะ แล้วก็เน้น อายแชโดว์เงานะคะ เงาช่วงหางตา วิธีโฟกัสไปที่ดวงตาก่อนนะคะ แล้วก็ เราก็ค่อย ลำดับขั้นตอนวาดส่วนอื่นต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะครูก็ลง ระบายแสงเงานะคะ ช่วงเบ้าตาล่าง ใช้ paper stump เกลี่ยนะคะ รู้สึกว่าเงาจะ ออกมาเยอะเกินนะคะ เงา ช่วงเบ้าตาก็จะ อยู่ชิดกับขอบตาพอดีเลยนะคะ ช่วงนี้ เราก็เน้นนะคะ ดวงตาให้เข้มนะคะ แสงเงา ใส่เส้น ขนคิ้วนะคะ ลงเบาๆ ตรงนี้ก็เน้นเลยนะคะ เน้น ให้เข้มขึ้นมาเลยนะคะ ขอบตา ช่วงนี้นะคะ เน้นนะคะ ใส่ ชั้นตา ให้เข้ม จากนั้นเราก็กะระยะห่างนะคะ ตรงนี้ก็แรงเงาให้เข้มด้วยนะคะ ช่วงสันจมูกนะคะ เพื่อทำให้จมูกดู โด่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะเน้นแสงเงาขึ้นมาอีกนะคะ ยากไหมคะ วิธีการวาดของครูปูสไตล์ครูปูนะคะ นำมาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ได้ลองฝึกวาดกันดูนะคะ ช่วงหัวคิ้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ช่วง จมูกนะคะ กะ สัดส่วนจมูก ลงแสงเงา ระบายแสงเงานะคะ เน้นช่วงปลายจมูกขึ้นมานะคะ เน้นช่วงปีกจมูกนะคะ เงา แล้วก็ช่วงใต้ปลายจมูกนะคะ เน้นขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงขนตานะคะ ครูปูเหลาไส้ดินสอแป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ เอาละค่ะ เราก็มาวาดกันต่อนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เน้นนะคะช่วงข้างใต้ปลายจมูกนะคะ เป็นร่องช่วงเหนือริมฝีปากนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ <coughs> ร่างรูปริมฝีปากนะคะ ร่างช่วงริมฝีปาก เกลี่ยแสงเงานะคะ ช่วงจมูกนะคะ วาดปากนะคะ เลือกรูปขาวดำมาวาดนะคะ ครูก็จะแนะนำทุกครั้งนะคะ สำหรับการวาดหาแบบมาฝึกวาดนะคะ ถ้าเราหารูปขาวดำมาฝึกวาดก็จะดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้เรามองเห็นแสงเงานะคะ ได้ชัดเจนขาวเทาดำนะคะ เมื่อเราสามารถนะคะแบ่งแยกน้ำหนักได้ชัดเจนแล้วนะคะ รูปของเราก็จะวาดออกมาได้แบบคมชัดเลยนะคะ เราก็จะสามารถเกิดความชำนาญขึ้นนะคะในการแยกแยะแสงเงานะคะ นี่นะคะครูก็เลือกรูปขาวดำมาเพื่อที่จะดูได้ง่ายขึ้นนะคะ สังเกตแสงเงาได้ง่ายขึ้น เราก็จะเน้น นี่นะคะครูก็จะเกลี่ยแสงเงานะคะ ใช้ยางลบนะคะ ลบ ช่วงขาวหน่อยนะคะ หรือถ้าสมมุติว่า เข้มไปนะคะ ก็ใช้ยางลบคาร์บอนนะคะ หรือว่ายางลบดินน้ำมันนะคะ จุ่มออกหน่อยนะคะ ตรงนี้เราก็จะเกลี่ยแสงเงา ลงมานะคะ ตรงนี้ก็เข้มแล้วก็ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ แสงเงา เกลี่ยด้านข้างนะคะ เพื่อผลักน้ำหนักนะคะ ผลักน้ำหนักให้เป็น ร่อง ลึกลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ใต้จมูกนะคะ นี่คือครูปูจะมาสาธิตนะคะ วิธีการ แลเงานะคะ โดยการ หารูป ขาวดำมานะคะ มันก็จะง่ายต่อการ วาดนะคะ ขาวดำ แล้วก็จะเน้นเลยนะคะ เน้นให้ ปากดูลึกลึกนะคะ จากนั้นเราก็เน้นช่วงนี้นะคะ ให้เข้มขึ้น แล้วก็ แรงเงา ดวงตานะคะ ดวงตา เน้นนะคะ ให้เข้มขึ้น จากนั้นแล้วก็ ลงขนตานะคะ เน้นขอบตา แสงเงาใต้ช่วงริมฝีปากล่างนะคะ ก็จะเข้มขึ้นนะคะ เพื่อให้ริมฝีปากดูอิ่มขึ้นมานะคะ เราก็จะ ลงแสงเงานะคะ จากนั้นนะคะ ช่วงแสงเงานะคะ ครูจะลงช่วง หน้านะคะ ช่วงหน้า ขอบหน้า เดี๋ยวลง ช่วงปากก่อนนะคะ แรงเงาช่วงปาก วิธีการแรงเงานะคะ เรากล้าที่จะลงให้เข้มนะคะ น้ำหนักเข้มเพื่อที่จะสามารถผลักน้ำหนักออกมา ได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็ ลง ให้เข้มเลยนะคะ วันนี้ใช้ 6 ปีนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ดังนั้นก็ จะเข้ม ได้ใจเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เข้มแบบ หนักมากเลยนะคะ เข้มหนัก หนักกว่า 4B นะคะ หนักกว่า 4B แล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยแสงเงา ดวงตานะคะ หางตาให้ฟุ้งนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็แลเงา ดินสอแรเงาก็จะจับถนัดมือนะคะ ครูปูไม่ค่อยได้ใช้ 6B วาดเท่าไหร่นะคะ วันนี้ลองใช้ 6B วาดนะคะ แท่งเดียวเอาอยู่หรือเปล่าคะ 6B สไตล์นะคะ สไตล์ครูปูก็จะต้องบอกเอาอยู่นะคะ คือแบบ 4B แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ แต่คลิปที่แล้วนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ <laughs> เอาไม่อยู่ในที่นี้คือไส้กดไม่ลงนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ก็จะมี มาสะดุดนิดนึงนะคะ สะดุดนิดนึงนะคะ คลิปนี้ครูก็จะมาลองใช้ 6B นะคะ เราก็ระบายได้เลยนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะ ร่างช่วง ผมนะคะ ผม ร่างช่วงผมนะคะ รูปนี้ที่ครูปูวาดนะคะ ก็จะเป็นขาวดำนะคะ เลือกมา ร่างผมเลยนะคะ ลากเส้นให้พริ้วนะคะ ลากเส้นให้พริ้วพริ้ว ตรงนี้ก็จะลงช่วงคางต่อมาช่วงผมนะคะ จากนั้นหน้าเหมือนจะดูไม่ได้สัดส่วนนะคะ แต่จริงๆคางก็จะห่างประมาณนี้แหละค่ะ ช่วงคางนะคะ เลยดูช่วงคางสั้นไปเลยนะคะ แต่จากรูปจริงนะคะ ครูจะแบบ freehand นะคะ freehand ให้ทุกคนได้เห็นเส้นกันนะคะ เราจะลากเส้นแบบพริ้วนะคะ ลากเส้นแบบพริ้วไหวนะคะ พริ้วไหว มันจะรู้สึกผ่อนคลายไปด้วยเลยนะคะ เวลาเราวาดเส้นแบบลากเส้นพริ้วไหวนะคะ นี้นะคะครูก็จะแลเงานะคะแลเงา ช่วงผมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผมแสกกลางนะคะผมแสกกลาง เราก็จะลง ระบายนะคะระบาย โค้งอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นลายเส้นนะคะ รู้สึกว่า ถ้าเราจับดินสอได้ถนัดมือนะคะ เราก็จะลากเส้นได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้อยู่ที่การจับดินสอด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจับห่างออกมา เราก็สามารถตีวงกว้างไปได้ด้วยเลยนะ นี่นะคะครูก็ มาลากเส้นนะคะให้ทุกคนได้ รับชมกัน ทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่จะ ลากเส้นให้รู้สึกพริ้วนะคะพริ้วไหว ต่อไปแล้วก็แรงเงานะคะช่วงใต้คางนะคะ ช่วงคอใต้คางนะคะ แล้วก็ช่วงไหปลาร้านะคะแล้วก็แรงเงานะคะจากนั้นเราก็ลากเส้นผมนะคะ ให้พริ้ว แบบผ่อนคลายนะคะผ่อนคลาย <laughs> ครูก็แบบวาดรูปแบบ สบายๆนะคะวาดรูปให้สบายๆผ่อนคลายนะคะ ถ้าเราเครียดเราเกร็งนะคะเราจะวาดไม่ออกเลยนะคะดังนั้นนะคะ ไม่ต้องเกร็งเลยนะคะลองผ่อนคลายมือสบายๆนะคะ เดี๋ยว มันจะแบบ โฟล์มากเลยนะคะโฟล์แบบลื่นไหลไปเลยนะคะ ลื่นไหลไปเลยนะคะ อันนี้ก็ ลากเส้นนะคะลากเส้นครูจะมาคลิปนี้จะมาลากเส้นแบบ free hand นะคะ free hand ต่อไปแล้วก็ใส่นะคะ ช่วงผมขึ้นไป แล้วก็ระบายช่วง ดูง่ายๆนะคะวิธีการวาดสไตล์ของครูปูนะคะ ทุกคนฝึกเส้น ให้มั่นใจนะคะเราก็สามารถ จะลากเส้นตามที่ใจเราต้องการได้นะคะ ฝึกวาดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เน้น ช่วงจมูก ช่วง ปากนะคะ เดี๋ยวขอเลาดินสอนิดนึงนะคะ ช่วงผมนะคะ ถ้า เราต้องกดอย่าใช้แหลมเกินนะคะ เพราะว่ามันอาจจะหักได้นะคะ เดี๋ยวครูจะลาก เส้นนะคะ ลงมานะคะ ลากเส้น จากนั้นนะคะเราก็แลเงาเลยนะคะ ช่วงหน้าช่วง ตาช่วงสันจมูกนะคะ แลเงาให้เข้มขึ้น เราก็ระบายช่วงผมไปเลยนะคะ ระบายแสงเงาช่วงผมนะคะ เราจะเว้นช่วงไฮไลท์นะคะ เราจะเห็น ช่วงไฮไลท์นะคะ ผมขึ้นมา เราก็จะลงตาม น้ำหนักนะคะ แสงเงานะคะ ขาวเทาดำนะคะ ตรงนี้เราก็ลง ช่วง ผมนะคะ ให้เข้มเลย ตรงนี้ซับออกหน่อยนะคะ ช่วง นี้นะคะ เพื่อเน้นโหนกแก้มขึ้นมา จากนั้นเราก็ ค่อยๆใส่ เส้นผมนะคะ ระบายนะคะ เพื่อผลัก น้ำหนัก ขึ้นมา นี่นะคะ แล้วก็ลง ถ้าเราลงเข้มข้นก็จะเป็นภาพที่ดูแบบ ดุดันมากเลย <laughs> ครูก็เลย วาดแบบ วันนี้ก็บอกแล้วว่า 6 ปีนะคะ 6 ปีจะเข้มมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ ถ้าใครไม่ชอบเข้มมากก็ใช้แค่ 4B ก็ได้นะคะ หรือบางคนใช้ EE นะคะ EE ก็จะแบบเข้มดำมากเลยนะคะ แล้วแต่เราถนัดนะคะที่จะใช้อุปกรณ์นะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานของเราเองนะคะ ครูปุ๊กก็มาแนะนำไกด์ไลน์นะคะ วิธีการวาดให้กับทุกคนนะคะ ว่า สามารถเป็นไปได้นะคะ แบบนี้ก็สามารถวาดได้อะไรแบบนี้นะคะ เราใช้ดินสอแบบไหน ดินสอของน้องๆหนูๆ HB รูป ตัวการ์ตูน ตุ๊กตุ่นตุ๊กตา แล้วก็เอามาวาดได้นะคะ เราหยิบหาง่ายได้ใกล้ตัว เราก็สามารถ นั่งว่างๆ แล้วก็หยิบมาวาดบ่อยๆนะคะ ก็จะเกิดทักษะความชำนาญนะคะ นี่นะคะครูก็จะลง ให้ชมกัน นะคะ ช่วงผมช่วงไหนเราก็ ลงเลยนะคะ เน้นให้เข้มขึ้น จากนั้นเราก็ค่อยๆมาไล่แสงเงา นะคะ ครูเลือกรูปมาแต่ว่า ไม่ เป็นภาพที่ไม่ค่อย ครบสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ก็จะวาดให้ดู ตามที่ เห็นนะคะ เน้นแสงเงานะคะ มาวาดให้ดูเพื่อให้ทุกคนได้ ลองแยกแยะแสงเงากันนะคะ เพราะว่าครูปูใช้ภาพขาวดำในการวาดนะคะ ก็จะเน้นแสงเงาขาวเทาดำให้ชัดเจน นะคะ เราก็วาดแบบง่ายๆสบายๆนะคะ เราต้องบอกว่า วาดง่ายสบายๆนะคะ mindset ไปด้วยเลยนะคะ <laughs> mindset ครูปูพูดอะไรคะ ก็ mindset ไปด้วยค่ะว่าเราวาดง่ายๆสบายๆ นะคะ วาดเสร็จออกมาแบบง่ายดายสบายๆนะคะ นี่นะคะครูปูก็จะแรงเงาจน หมดหน้ากระดาษนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เท่ากับของเขาพอดีเลยนะคะ นี่นะคะเป็นรูปที่ครูปูนำมาวาดนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ มาวาดให้ดูนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ดูแบบ ระบายแบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถวาดกันได้นะคะ ลองฝึกกะระยะห่างให้แม่นยำนะคะ ฟรีแฮนด์ไปเลยค่ะ เราจะได้สนุกกับการวาดรูปนะคะ ตอนแรกเราอาจจะยังกะไม่ได้นะคะ มันก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อฝึก ทักษะนะคะ ความชำนาญของเรานะคะ เราจะเกิดทักษะได้นะคะ ก็คือการทำซ้ำบ่อยๆนะคะ ทักษะความชำนาญ เราก็จะต้อง วาดซ้ำบ่อยๆนะคะ จนเราสามารถจับจุดได้นะคะ แล้วเราก็จะวาดรูป เป็นไม่เห็นยากเลยนะคะ วาดรูปเป็นไม่เห็นยากนะคะ แต่ว่า สวยหรือไม่สวยนะคะ ขึ้นอยู่กับ ชั่วโมงบินด้วยนะคะ นะคะ วันนี้ครูปูมาวาดให้ทุกคนได้รับชม การประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ชอบวาดรูปและกำลังจะฝึกวาดนะคะ ฝึกวาดรูป ครูปูก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้ครูปูมาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ บันดาลใจนะ <laughs> พูดเร็วเกินไป แสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ก็ วันนี้คลิปนี้นะคะครูปูก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังนะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ